โจมิงรุ่ยตัดสินใจที่จะไม่ไปสอบสัมภาษณ์เข้าทำงาน สิ่งเดียวที่จะทำคือพิธีเปลี่ยนดวงชะตา เขาแต่งตัวแล้วหยิบเงินทั้งหมด สิบสาม ซูน โดยสกุลเงินของอาณาจักรโลเอนจะมีทั้งหมด สาม ชนิด ปอนด์ทองซูน และเพนนี หนึ่งปอนด์ทองเท่ากับ สิบ ซูน หนึ่งซูน เท่ากับ สิบสอง เพนนี โจมิงรุ่ยเตรียมตัวจะออกไปซื้อของ แต่หลังจากเหตุการณ์ยิงตัวตาย เขากังวลว่าอาจจะมีใครปองร้ายเขาอยู่ จึงพกปืนลูกโม่ออกไปด้วย ระหว่างเดินทางก็ได้เห็นสภาพเมืองยากจนที่ใครดออาศัยอยู่ ทั้งเศษขยะ และเด็กขอทาน เขาเดินไปเรื่อยๆ จนไปถึงร้านสลินเบเกอรี่ เจ้าของร้านคือหญิงชราใจดี วัยเจ็ดสิบกว่า นามว่าเวนดี้สลิน เธอขายขนมปังและเค้กที่ร้านนี้มาตั้งแต่ใครจำความได้ หลังจากซื้อขนมปังมา ใครก็ได้เห็นว่าราคาของขนมปังนั้นถูกกว่าปกติ คุณนายสลินจึงบอกว่า เป็นเพราะมีการเดินขบวนต่อต้านพระราชบัญญัติเมล็ดพันธุ์นะเนื้อหาสำคัญของกถาหมายคือ รัฐจะประกันราคาเมล็ดพันธุ์ขั้นต่ำภายในประเทศให้ แต่ถ้าหากเมล็ดพันธุ์ราคาสูงขึ้น ประเทศในทวีปใต้จะหยุดนำเข้าเมล็ดพันธุ์จากทิงเก้นโดยปริยาย หลังจากนั้นไคลน์ก็ได้จ่ายเงินและเดินออกไป แล้วได้เจอตัวตลกแจกใบปลิวการแสดงคณะละครสัตว์ ระหว่างนั้นไคลน์ก็ได้ถูกชวนไปดูการทำนายไพ่ทาโร่ แล้วเขาก็นึกขึ้นได้ว่าหลายๆ อย่างเช่นทาโร่ เทคโนโลยีต่างๆ ถูกคิดค้นโดย บุรุษนามโรไซลกุสตาฟเมื่อราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อน โรไซลได้ถูกยอมรับโดยโบสถ์เทพช่างฝีมือ รวมถึงนำกองทัพไปยึดอาณาจักรข้างเคียงในทวีปใต้ให้เป็นเมืองขึ้น และเมื่อจบสงคราม เขาก็ได้ออกราชโองการสั่งให้อาณาจักรโลเอนเฟเนพอตจักรวรรดิฟูซัก รวมถึงชาติมหาอำนาจของทวีปเหนือต้องตกอยู่ใต้การปกครองของอินทิสโรไซลทำการสถาปนาตนเองเป็นมหาจักรพรรดิซีซ่า ระหว่างที่โรไซลครองบัลลังก์โบสถ์เทพแห่งช่างฝีมือได้รับวิวรณ์จากสวรรค์ เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ยุคสมัยที่ห้าอุบัติขึ้น ตั้งแต่นั้นมาโบสถ์ช่างฝีมือจึงถูกเปลี่ยนชื่อเป็นโบสถ์จักรกลไอน้ำ ไม่เพียงเท่านั้น กองทัพเรือโรไซลยังค้นพบเส้นทางเดินเรือใหม่ ระหว่างทวีปเหนือและใต้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัยเดินเรือและโจรสลัด แต่โชคไม่ดีนัก โรไซลถูกทรยศในวัยชราณปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ยุคสมัยที่ ห้า เขาถูกลอบสังหารโดยกองกำลังร่วม ระหว่างโบสถ์สุริยันเจิดจรัส อดีตราชวงศ์อินทีสตระกูลซาวรอน และเหล่าตระกูลขุนนางที่เปี่ยมอิทธิพล ลงเอยด้วยโรไซลจากโลกไปในวัยชรา ที่พักสุดท้ายของชีวิตคือมหาราชวังเมเปิลขาว หลังจากความทรงจำเข้ามาทำให้โจหมิงรุ่ยปวดหัวและคิดว่า โรไซลอาจจะเป็นคนที่มาจากต่างโลกเหมือนกัน ระหว่างนั้น เขาก็ตัดสินใจจะดูไพ่ทาโร่ ไพ่ทำนายปัจจุบันออกมาเป็นไพ่หมายเลขศูนย์ The Fool แล้วหลังจากซื้อของเขาก็ได้กลับมาที่ห้อง และเริ่มทำพิธี เมื่อทำพิธี ภาพในสมองของโจหมิงรุ่ย เริ่มมีสีสันประหลาดคล้ายกับอาการหลอนยาเสพติด เมื่อสถานการณ์ดูไม่ดี จึงตัดสินใจลืมตาขึ้นเพื่อยุติพิธีกรรม ทว่าสิ่งที่เห็นตรงหน้าเต็มไปด้วยหมอกควันสีเทา พร้อมพบว่าตัวเองลอยอยู่ และท่ามกลางหมอกควัน มีดวงดาว สีแดงลอยเรียงรายที่มีขนาดไม่เท่ากัน ระหว่างนั้นเขาสัมผัสเข้ากับดวงดาวสองดวง ทันใดนั้นในหัวของโจหมิงรุ่ยก็ขาวโพลน คล้ายกับวิญญาณหลุดลอยออกจากร่าง เมื่อการมองเห็นของเขากลับมา ก็ได้เห็นกับเงาลางของบุคคลปริศนาสองคนด้านหน้า ทั้งสองดูงงแล้วมองมาที่คลายแล้วถามว่า คุณคิดจะทำอะไรกับพวกเรา หลังจากโจหมิงรุ่ยวิเคราะห์สถานการณ์ เขาเหลือตัวเลือกสองตัวเลือกที่คิดได้หนึ่งคือทำตัวเป็นผู้เสียหาย เหมือนกับทั้งสองคน วิธีนี้จะได้ความเชื่อใจและร่วมกันหาทางออก ตัวเลือกที่สองคือแสร้งทำเป็นตัวตนปริศนาต่อไป วิธีนี้จะทำให้อีกฝ่ายเกรงกลัว รวมถึงอาจจะได้ข้อมูลมหาศาลด้วยระยะเวลาจำกัด โจหมิงรุ่ยจึงกัดฟันเยิมเสียงเลือกข้อสอง จึงเอ่ยปากไปว่า ข้าแค่ลองทดสอบดู แล้วเขาก็พูดคุยกับทั้งสอง แล้วคิดว่าทั้งสองน่าจะเกี่ยวข้องกับดาวสองดวงที่เขาบังเอิญไปสัมผัสเข้า ขณะยืนสนทนากัน เลยคิดว่าคงจะไม่เหมาะที่จะคุยเรื่องสำคัญ สถานที่ควรจะเป็นมหาราชวัง หลังจากที่เขาคิดจบลง ห้วงมิติก็ได้เปลี่ยนรูปร่างเป็นในแบบที่เขาคิด แล้วเนื้อหาหลักที่คุยกันก็จะเป็นการพูดคุยถึง ว่าทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้วิเศษได้ โดยจะเป็นการคุยระหว่างสองคน โดยโจหมิงรุ่ยเป็นผู้สังเกตการณ์และรวบรวมข้อมูล โดยทางชายหนุ่มได้บอกว่า ตนนั้นมีสูตรยาโอสถลำดับเก้าอยู่สองชนิด ยานี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ได้รับพลังและเป็นผู้วิเศษหากดื่มมัน โดยยาสองชนิดนั้นคือ หนึ่ง ลูกเรือทำให้ทรงตัวบนเรือได้เหมือนวิ่งบนพื้นปกติ มีพละกำลังสูงกว่ามนุษย์ปกติ มีเกล็ดลวงตาภายใต้ผิวหนังทำให้เคลื่อนไหวในน้ำได้ว่องไว และดำน้ำได้ประมาณ สิบ นาที ยาอีกชนิดคือ ผู้ชม จะครอบครองพลังสังเกตเหนือมนุษย์ ที่จะเห็นรายละเอียดเล็กน้อยที่อยู่รอบตัว รวมทั้งยังอ่านความคิดอีกฝ่ายได้เล็กน้อย หญิงสาวจึงเลือก ยา ผู้ชม ชายหนุ่มจึงบอกให้หาโลหิตฉลามวิญญาณมาให้เขา เพื่อแลกกับการบอกสูตรให้กับหญิงสาว พร้อมให้โจหมิงรุ่ยเป็นสักขีพยานในการแลกเปลี่ยน พร้อมถามว่าจะให้เรียก เขาว่าอะไร เขาจึงตอบไปว่า The Fool แล้วหญิงสาวก็เรียกตัวเองว่า Justice ชายหนุ่ม Hangman และเรียกการประชุมนี้ว่า ชุมนุมทาโร่ ที่จะมีการจัดอีกครั้งทุกๆวันจันทร์บ่ายสามโมง